เรามาดูในเรื่องที่สำคัญของวัสดุผ้าของชุดเซตนี้กันบ้างนะครับ ทุกชิ้นของ Tencel Finest ของแบรนด์ Chowa เขาเนี่ยใช้ผ้า Lyocell Tencel นะครับที่เป็นเส้นใยธรรมชาติจากไม้ยูคาลิปตัสแท้ 100% เลยนะ ผ่านกระบวนการถักทอนะครับแบบซาตินสูงถึง 900 เส้นด้าย และส่วนไส้ด้านในของผ้านวมนะครับก็ยังเป็นวัสดุเส้นใยแบบ Eversoft นะครับนอกจากที่เราไม่ต้องใส่ปลอกอีกชั้นหนึ่งให้เสียเวลาแล้วเนี่ยยังให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลพรีเมียมเลยนะ คือแค่เราเปิดกล่องออกมา จับถูแบบนี้เนี่ยก็นุ่มเย็นสบายแล้ว รู้เลยว่าถ้าได้นอนไปทั้งตัวเนี่ยเย็นฟินตลอดคืนแน่นอน และใครที่เป็นภูมิแพ้แบบผมนะครับก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะวัสดุผ้าของ Tencel Finest ของ Chowa เขาเนี่ยจะช่วยลดอาการภูมิแพ้ยับยั้งแบคทีเรียนะครับและยังระบายอากาศได้ดีไม่กักเก็บไรฝุ่นนะครับแถมยังช่วยจัดการความชื้นต่างๆ ที่เกิดจากร่างกายของเราเนี่ยออกไปได้ แถมยังอ่อนโยนต่อผิวสัมผัสของร่างกายของเรานะครับสบายผิวไม่เป็นสิวดีต่อเส้นผมไม่เป็นขุยง่ายอีกด้วย และมีความทนทานกว่าเนื้อผ้าทั่วไปที่ได้การรับรองมาตรฐานความปลอดภัยจาก OEKO-TEX มาด้วยนะ